สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ลงทุนดีเกินคาด ท่านที่เกิดปีกุน เปิดดวงประจำเดือนมีนาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนมีนาคม 2566 สำหรับท่านที่เกิดในปีกุนค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ เป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยนะคะ ท่านที่เกิดปีกุนค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้ การลงทุนของท่านจะดีเกินคาด การทำงานให้รู้หน้าที่ของตัวเอง ส่วนเรื่องการเงินยังจ่ายเยอะอยู่นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องแรกก็คือ เรื่องของการเงินค่ะยังมีเกณฑ์การใช้จ่ายที่เยอะอยู่นะคะ จะทำให้รู้สึกเหนื่อยๆ เพราะมีแต่รายจ่ายช่วยคนรอบข้าง อยากรวยต้องเริ่มออมค่ะ จะออมมากออมน้อยก็ต้องวางแผน และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายออกมา จะได้วางแผนทางการเงินได้อย่างรัดกุมนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของการงานค่ะ ยังคงสบายสบายกับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่เยอะ ก็ให้แบ่งเวลาให้ดีๆ จะทำให้มีความคล่องตัว และการให้ผู้อื่นช่วยเหลือ การสั่งงานก็ต้องเลือกให้ถูกกับคน การทำงานจะมีความรวดเร็วขึ้น และจะสามารถไปคิดไอเดียทำสิ่งต่างๆได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของการลงทุนค่ะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ แนะนำให้ลงทุนแบบผสมผสาน โดยใช้การวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐาน เพื่อเลือกหุ้นลงทุนที่ดี แล้วค่อยใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิค เพื่อจับจังหวะในการซื้อขาย เพียงเท่านี้การลงทุนจะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ มาถึงเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ จะเป็นเรื่องของการผลัดวันประกันพรุ่ง หรือว่าขี้เกียจนั่นเองล่ะค่ะ จะทำให้งานเข้าได้อันนี้ก็เตือนกันแล้วนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อยค่ะ แนะนำให้คนเกิดปีกุนในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมที่ศาลเจ้าทั่วประเทศ จะเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาในเดือนมีนาคมนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมีนาคม 2566 สำหรับท่านที่เกิดในปีกุนนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ